กลางยกนี่ทำท่าจะแรงขึ้นมานะครับแต่ปลายยกมาเสียเนี่ยกระโดดเตะเลยโอ้โห นี่แล้วก็คาดีเหลือเกินนะครับเพชรลำพูนปลายยกนี่ทำท่า
อ่ะ นาคีเป็นไงไฟนี้
อืม
แหมทำมาดีตลอด3 ยกปลายยกสี่เป็นไรครับ
นิดเดียวตีมาเหมายกเนี่ยมันก็ผ่อนบ้างเอาไว้
หมดไหมไฟนี้ ไม่หมดใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นช่วงปลายยกสี่เรา
ใช่ครับ บัตรมวยอยู่ในกระเป๋า
มีมาถอยนิดนึงครับ
อืม
ไปเสีย
ไปโดนอะไรช็อตอะไรไหม
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ได้โดนใช่ไหม แล้วก็คิดว่าวันนี้รูปเกมเราเป็นไง
ก็ยัง ไม่ดีเท่าไหร่ครับ
ไม่ดีเท่าไหร่
ต้องกลับมาแก้ไขครับ
ต้องกลับไปอ่ะยี่หมาน้อยวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้นาคี
ครับก็ ชกมาตามเกมได้มาตลอดนะครับแต่ว่าปลายยกสี่มา
อืม
มันมีลูกตกใจนะครับ
อ่า
เนี่ยครับที่เขาเรียกว่ากระดูกมวยนะครับแล้วเราก็ต้องกลับไปแก้ไขกันอีกครับแต่ว่า
ครับ อืม
โอเคแล้วครับวันนี้เราสอบผ่านสั่งให้เดินตั้งแต่ยกหนึ่งยกสองก็เขาก็ทำตามนะครับ
ครับ
วันนี้ถือว่ามาเสียตรงปลายยกสี่นิดเดียวนะครับแต่ว่าก็จะต้องเอาตรงเนี้ยไปแก้ไขครับ
อืม ครับ
ครับแต่วันนี้ก็ดีใจครับที่เรา ผ่านรอบแรกไปได้ครับ ครับ
อ่ะนาคีบอกอะไรแฟนมวยหน่อยวันนี้ผ่านแล้ว
ครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับไฟต์ต่อไปจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
โอเคครับผม ขออนุญาตครับอ่ะเพชรลำพูนเป็นไงโหวันนี้เร่งเกือบผ่านเลย
ก็คิดผมคิดว่าผมผ่านแล้วครับ เพราะว่า
อืม
ยกสี่เราเดินทั้งยก แล้วก็ยกห้า เรามาเร่งมาจน ผมคิดว่าผมทำได้
อืมน่าจะผ่านใช่ไหมอืมแล้วก็ช่วงต้นเกมรู้สึกว่าเราจะโดนหมัดใช่ไหม
น่าจะผ่านครับ
โดนหมัดที่ออกการวูบไปเลย
ก็บวกกันครับ
อืม
เขาก็โดนเรา
แล้วเราโดนเป็นไงบ้าง
ก็ มันก็โดนครับ มันก็มีจังหวะ มันก็เสียบ้างครับ เขาโดนเขาจังหวะเขาก็เสียครับ
อืม อืม แต่วันนี้ไม่ผ่านเนาะ ก็เสียดายไหม
เสียดายครับ
ได้อัดฉีดเท่าไหร่เนี่ยถ้าผ่านชนะมัน
70,000ครับถ้าชนะได้ 70,000
70,000 อ่ะ มีอะไรบอกแฟนมวยหน่อยไหม
ก็ทำเต็มที่ครับ เสียดายครับน่าจะชนะ
อืม อืมคิดว่าน่าจะผ่านเนาะ
ครับผมเพราะว่า
อ่ะโอเคครับ
เราเดิน4-5เราเดิน
โอเคไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ
มา โยนโอ้โหหนุมานเหินเวหะมาศอกอีกปักษาแหวกมาศอกอีก มา กลางยกนี่ทำท่าจะแรงขึ้นมานะครับแต่ปลายยกมาเสียเนี่ยกระโดดเตะเลยโอ้โห นี่แล้วก็คาดีเหลือเกินนะครับเพชรลำพูนปลายยกนี่ทำท่า